สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 นะคะ วันนี้พบกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ในเรื่องของพลังงานศักย์และพลังงานจลน์ พลังงานกลสัญลักษณ์ที่เราใช้กันนะคะก็คือ E พลังงานก็คือความสามารถที่ทำให้วัตถุนั้นทำงานได้ อาจเกิดจากการเปลี่ยนมาจากพลังงานรูปแบบอื่น อย่างเช่นเปลี่ยนจากพลังงานเคมี พลังงานกลก็เลยแบ่งออกเป็น 2 ชนิดก็คือพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์ซึ่งหน่วยพลังงานที่เราใช้กันก็คือจูลหรือตัว J นั่นเอง เรามาดูอันแรกเลยค่ะ พลังงานจลน์นะคะ พลังงานจลน์คืออะไร เกิดขึ้นตอนไหน และก็กำลังเป็นยังไงนะคะ ก็คือพลังงานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ เนื่องจากมีแรงกระทำต่อวัตถุ และมีค่าเปลี่ยนแปลงตามอัตราเร็วของวัตถุเคลื่อนที่ อย่างเช่นอะไรบ้าง รถยนต์กำลังแล่น เครื่องบินกำลังบิน พัดลมกำลังหมุน หรือว่าคนกำลังขี่มอเตอร์ไซค์ รวมถึงการเตะฟุตบอลก็เช่นกัน นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีกมากมายนะคะ ในชีวิตประจำวันของเราที่ทำให้เกิดพลังงานจลน์ ก็พิจารณาจากพลังงานที่เกิดขึ้นขณะวัตถุกำลังเคลื่อนที่นั่นเองล่ะค่ะ ทีนี้ปริมาณของพลังงานจลน์นะคะ ในวัตถุจะมีมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับมวลและความเร็วของวัตถุนั้น สัญลักษณ์ที่เราใช้ก็คือ EK นะคะ ตัวนี้คือ EK พลังงานจลน์ของวัตถุก็มีหน่วยเป็นจูลเหมือนกัน ซึ่งเราหาค่าได้จาก EK เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2 EK ก็คือพลังงานจลน์นั่นเองนะคะ ส่วน M ก็คือมวลนะคะ V ก็คือความเร็วของวัตถุนั่นเองนะจ๊ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรก รถยนต์คันหนึ่งมวล 1,500 กิโลกรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที จงหาพลังงานจลน์ของรถยนต์พร้อมแสดงวิธีทำค่ะ เราต้องมาดูสูตรกันเลยค่ะ สูตร EK เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv ตรงนี้กำลัง2นะจ๊ะ แทนค่าได้เลยค่ะ ก่อนที่จะแทนค่า เราไปดูก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรให้มั่ง อันดับแรก 1,500 กิโลกรัม ตัวนี้คืออะไรคะ มวลหรือความเร็วคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือมวลนั่นเอง และความเร็วตัวนี้คืออะไรคะ ก็คือค่าของ v นั่นเองค่ะ เมื่อเราได้ค่าเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปแทนในสูตรได้เลยค่ะ EK เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับ m m คือเท่าไหร่คะ 1,500 กิโลกรัม คูณกับความเร็ว ความเร็วคือเท่าไหร่คะ 20 เมตรต่อวินาทีกำลังสอง หลังจากนั้นหาค่าได้เรียบร้อยแล้วค่ะ EK ของพลังงานอันนี้ก็คือ 300,000 จูลนั่นเองค่ะ ก็เลยตอบว่าพลังงานจลน์ของรถยนต์คือ 300,000 จูลค่ะ เมื่อกี้เราได้ดูพลังงานจลน์กันไปแล้วนะคะ ซึ่งเกิดขึ้นขณะที่วัตถุเคลื่อนที่ ทีนี้เรามาดูพลังงานศักย์กันบ้างว่าพลังงานศักย์คืออะไร พลังงานศักย์ก็คือพลังงานที่สะสมในวัตถุ อันเนื่องมาจากตำแหน่งของวัตถุ ซึ่งเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ EP พลังงานศักย์เนี่ยค่ะถูกแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ 1. พลังงานศักย์โน้มถ่วง 2. พลังงานศักย์ยืดหยุ่นนั่นเอง เราไปดูอันแรกก่อนค่ะ พลังงานศักย์โน้มถ่วง อันนี้เป็นพลังงานศักย์ที่สะสมในวัตถุเมื่ออยู่บนที่สูง พลังงานศักย์โน้มถ่วงจะมีค่ามากหรือน้อยขึ้นอยู่กับมวลและตำแหน่งแนวดิ่งนั่นเองค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้าง การตกของลูกมะพร้าวจากต้น การยืนอยู่บนที่สูง หรือการปล่อยตุ้มเหล็กตอกเสาเข็มนั่นเองล่ะค่ะ เราสามารถหาค่าพลังงานศักย์โน้มถ่วงจากงานเนื่องจากแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุ เมื่ออยู่บนที่สูง หาพลังงานศักย์โน้มถ่วงได้จาก EP เท่ากับ mgh m ก็คือมวลของวัตถุ g ก็คือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่งปกติเราจะใช้ 9.8 เมตร ต่อวินาทีกำลังสอง แต่ถ้าให้คำนวณง่ายๆ เราก็ใช้เป็น 10 เลยก็ได้นะคะ ส่วน h ก็คือระยะหรือความสูงจากระดับอ้างอิงที่มีหน่วยเป็นเมตรนั่นเองเลยจ้า เราไปดูโจทย์ตัวอย่างค่ะ มาดูโจทย์แรกก่อนค่ะ โจทย์แรกจงหาพลังงานศักย์โน้มถ่วงของมวล 100 กิโลกรัมที่วางอยู่บนพื้นเรามาดูก่อน เรารู้ค่าอะไรแล้วบ้าง ค่าที่เราต้องรู้แน่ๆค่ะ อันนั้นคือค่า G ซึ่งในค่า G ที่ครูให้ อันนี้ครูให้ใช้ 10 เลย หนูจะได้คำนวณง่ายๆมวล M รู้ไหมจ๊ะ รู้จ้ามวล 100 กิโลกรัม ค่า G เท่าไหร่คะ ค่า G ก็คือ 10 นั่นเองนะจ๊ะ ค่า H มีไหมจ๊ะ ไม่มีนะจ๊ะ เนื่องจากโจทย์บอกว่าวางไว้บนพื้น ฉะนั้นค่า h ก็เท่ากับเท่าไหร่เลย 0 ถูกต้องจ้า ฉะนั้นแทนค่ามาเลยค่ะ มวลเท่ากับ 100 คูณค่า g ก็คือ 10 คูณกับความสูงก็คือสูง ฉะนั้น EP หรือพลังงานศักย์โน้มถ่วงของข้อนี้ก็เท่ากับ 0 จูลนั่นเองละจ้ามาดูอีกสักหนึ่งข้อค่ะจงหาพลังงานศักย์โน้มถ่วงของชายคนหนึ่งที่มีมวล 50 กิโลกรัม มวลตัวนี้ก็คือ m นั่นเอง เขายืนบนหน้าผาสูงกี่เมตรคะ 30 เมตร ก็คือ h นั่นเอง ค่า g รู้หรือยัง รู้แล้วจ้ะ เมื่อกี้ครูบอกว่าให้ใช้เท่าไหร่คะ 10 นั่นเอง เมื่อรู้แล้วเราสามารถแทนค่าในสูตรได้ ซึ่งสูตรของเราก็คือ EP เท่ากับ mgh ค่ะ แทนค่าได้เลย m 50 คูณกับค่า g คือ 10 คูณกับ h ความสูง 30 50 คูณ 10 คูณ 30 เท่ากับ 15,100 ขออภัยค่ะ 15,000 จูลนั่นเองจ้ะ ฉะนั้นข้อนี้พลังงานศักย์โน้มถ่วงก็เท่ากับ 15,000 จูลจ้า อีกสักหนึ่งข้อค่ะ วัตถุมวล 5 กิโลกรัม แสดงว่าอันนี้คือค่า m ค่ะ อยู่บนอาคารสูงจากพื้นกี่เมตรคะ 10 เมตร เป็นค่า h นั่นเองค่ะ จงหาพลังงานศักย์โน้มถ่วง อ่ะ ทวนสูตรนิดนึงค่ะ EP เท่ากับ mgh ค่ะ m คือ 5 ค่า g ให้ใช้อะไรเลย 10 คูณกับความสูงคือ h ฉะนั้นข้อนี้ EP เท่ากับ 500 จูล พลังงานศักย์โน้มถ่วงก็เท่ากับ 500 จูลนะจ๊ะ อ่ะ ผ่านไป 3 ข้อครูหวังว่านักเรียนคงสามารถทำแบบฝึกหัดได้นะจ๊ะ อันที่ 2 อันนี้ครูไม่ได้ให้ไปในแบบฝึกหัด แต่ให้นักเรียนรู้ไว้ว่า ยังมีพลังงานศักย์อีกรูปแบบหนึ่ง เราเรียกว่าศักย์ยืดหยุ่น คือพลังงานศักย์ของสปริงขนาดและขนาดที่ยืดออกหรือหดเข้าจากตำแหน่งค่ะ เราก็ยังเขียนด้วย EP เหมือนเดิม แต่ตรงสูตรนะคะเราไม่ใช้ mgh เราจะใช้เป็นเศษ1ส่วน2 kx กำลัง2เมื่อ x คือระยะจากจุดสมดุลมีหน่วยเป็นเมตรก็คือตรงนี้นะคะ K คือค่านิสปริงมีหน่วยเป็นนิวตันต่อเมตร ซึ่งหาได้จาก F คูณ x นั่นเองค่ะอ่ะ นักเรียนก็รู้แล้วนะคะว่าพลังงานนะคะ แบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือพลังงานจลน์กับพลังงานศักย์พลังงานศักย์ก็แบ่งออกเป็น 2 ก็คือ พลังงานศักย์โน้มถ่วงกับพลังงานศักย์ยืดหยุ่นนั่นเองนะคะ ไปดูอีกนิดหนึ่งค่ะกฎการอนุรักษ์พลังงานทำไมต้องมีกฎการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานเป็นสิ่งที่ไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่ และไม่สามารถทำให้สูญหายได้ หรือทำลายได้ แต่พลังงานสามารถถ่ายโอน ระหว่างพลังงานด้วยกันหรือเปลี่ยนรูปพลังงานได้นะคะ ก็เลยเล่ากฎการอนุรักษ์พลังงาน พลังงานกลจะเท่ากับผลรวมของพลังงานจลน์และพลังงานศักย์พูดง่าย ๆ ก็คือ พลังงานจลน์เท่ากับ ขออภัยค่ะ พลังงานกลเท่ากับพลังงานจลน์บวกพลังงานศักย์นั่นเองจ้าสำหรับคลิปของม.2 คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นนะคะ ในเรื่องของพลังงานและไม่ยากนะคะ พร้อมกับแบบฝึกหัดที่ครูได้ยกตัวอย่างแล้ว หวังว่านักเรียนจะตั้งใจทำนะคะ บ๊ายบายค่ะ ถ้ามีโอกาสอาจได้เจอกันในคลิปหน้านะจ๊ะ